สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาต้มไข่กันนะคะ ต้มไข่ยางมะตูมค่ะ โดยใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ นี่เราต้มน้ำก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาไข่ใส่ได้แล้วนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอไข่สุกนะคะ เราจะเตรียมน้ำเย็นไว้ค่ะ โดยน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ ใส่น้ำแข็งไปหน่อยนึง ไข่ของเราก็ครบแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ 7 นาที เราจะเอาขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาน็อกน้ำเย็นนะคะ สักพักหนึ่งเราก็เอามาปอกรับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่ที่เราปอกนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบสุกกว่านี้หน่อยนะคะ ก็จะเพิ่มเวลาไปอีกสัก 30 วินาที ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ